เพิ่นเองก็ได้มีการโอ้ลมกับกู๊ดเนาะ บอกว่าคันถ้าว่านี่ล่ะเนาะ หากว่ามีโอกาสไปที่กรุงเทพมหานครนะ ก็คือบ่ต้องย้านเลยเนาะที่พัก <laughs> สบายดี สวัสดีครับเนาะ ขอต้อนรับทุกๆคนนะ เข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงเนาะ ก็กลับมาพบกับกู๊ดเช่นเคย ก็ถือว่าเป็นเวลาດົນพอสมควรเนาะ ที่ได้หายหน้าหายตาเนาะ บ่ได้มานั่งโอ้ลม บ่ได้มานั่งเว้าจากับทุกๆคนเนาะ ก็สำหรับใผที่ว่าได้แวะเข้ามาติดตามรับชมช่องของกู๊ดเนาะ ก็อย่าลืมก็แล้วกันที่จะกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆ อยู่ที่ช่องบ่าวเมืองหลวง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กู๊ดเนาะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อีกหนึ่งก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้เนาะ ที่ก้องคลิปนั่นเอง เอาละ สำหรับมื้อนี้กู๊ดเองก็จะมาเว้าเนาะทุกคนเนาะ ก็ตามที่ได้พาดหัวข้อหั้นแหละเนาะว่า ก็มีผู้ให้ที่พักให้แก่กู๊ดเนาะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครกันแล้วนะทุกคนเนาะ ซึ่งเรื่องที่ไปที่มาจะเป็นแบบใดนั้น เดี๋ยวกู๊ดจะมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันว่า เป็นหยังจึงได้มีผู้ให้ที่พักอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองเนาะ กะสำหรับในเรื่องราวนี่ก็จะเว้าในช่วงที่กู๊ดได้มีโอกาสในการเฮ็ดเวียกร่วมเนาะ หรือว่าเฮ็ดเวียกให้กับทางพระอาจารย์ แล้วก็บรรดานิสิตปริญญาเอก และก็ปริญญาโท จาก มมร. เนาะ หรือว่ามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน จังหวัดขอนแก่นนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ที่เพิ่นได้มีโอกาสในการมาทัศนศึกษา แล้วก็มาแลกเปลี่ยนบทเรียนอยู่ที่แขวงหลวงพระบาง โดยเฉพาะก็แม่นอยู่ที่มหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์นั่นเองเนาะทุกคน สำหรับ มมร. นี้หมายความว่าจะบ่ได้มีอยู่เฉพาะในเขตของอีสานเท่านั้นเนาะ ก็จะมีอยู่หลายๆเขตเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าที่มานี้แม่นวิทยาลัยวิทยาเขตเฉพาะอีสานเท่านั้น ซึ่ง มมร. ตามที่กู๊ดฮู้มาก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดเขตเนาะ มีสามวิทยาลัยนั่นเองนะทุกคนเนาะ หรือว่าใผที่มีข้อมูลอิหยังต่างๆ ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้เด้อเนาะ ก็ในช่วงที่บรรดาพระอาจารย์ โดยเฉพาะก็แม่นพระอาจารย์ธรรมาพิสมัยเนาะ เพิ่นก็ได้นำพาเอาบรรดานิสิตนักศึกษาปริญญาเอกปริญญาโทเข้ามาแลกเปลี่ยนบทเรียน เว้าเรื่องการศึกษาร่ำเรียนเนาะ หรือว่าสภาพการศึกษาอยู่ที่หลวงพระบาง ก็คือมหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์นั้น ในช่วงที่มีการแลกเปลี่ยนกันนั้น ก็ถือว่าเว้าเรื่องเนื้อในการแลกเปลี่ยนทางด้านการเรียนการสอน เพราะว่าที่ผ่านมาการศึกษาร่ำเรียนอยู่ที่ สปป. ลาวแล้วทุกคน ก็คือค่อนข้างที่จะมีปัญหา โดยเฉพาะก็แม่นเว้าเรื่องนักศึกษาเนาะ ก็บ่ค่อยได้เข้ามาร่ำเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเนาะ เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเห็นข่าวอันนี้ไปแล้วเนาะ อยู่ที่ประเทศลาวเนาะ บางมหาวิทยาลัยนี่ถือว่าขาดนักศึกษาที่จะไปสอบเสังเข้าร่ำเรียนกันเลยเนาะทุกคนเนาะ กะเฮ็ดให้ตัวเลขต่างๆที่ของแต่ละมหาวิทยาลัยวางเป้าไว้กะได้มีการหลุดน้อยถอยลง หรือว่าบ่ไปตามเป้าหมายนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบรรดา สภาพที่เกิดขึ้นอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่ที่ลาวเนาะ แล้วก็ทางสองมหาวิทยาลัยนี้ก็คือทาง มมร. แล้วก็ทาง ม.สุพรรณวงศ์ ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนภายในหัวข้อนี้เนาะ แต่ละครูอาจารย์ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนบทเรียนซึ่งกันและกันนั่นเองเนาะ แล้วก็นอกจากที่มีการแลกเปลี่ยนบทเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับการศึกษากันแล้ว หลังจากนั้นมาเนาะ บรรดาพระอาจารย์ แล้วก็นิสิตนักศึกษาปริญญาเอกปริญญาโทเนาะ เพิ่นก็ได้มีการท่องเที่ยว ที่จริงมาในขบวนนี้เนี่ยก็คือนอกจากจะมีทางนิสิตนักศึกษาแล้วก็จะมีพระอาจารย์แล้วก็พระครูที่มาจากทางประเทศไทยนะ บ่ว่าจะมาจากทาง มมร. ในเขตส่วนกลางอยู่ที่กรุงเทพมหานครก็เช่นเดียวกันเนาะ ที่ได้มาร่วมในครั้งนี้ก็จะมีหลายรูป มีพระหลายรูปเนาะที่ได้มาเช่นเดียวกันนะทุกคนเนาะ แล้วก็ได้มีการมาท่องเที่ยวบ่อนสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อยู่ที่หลวงพระบางเนาะ บ่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรม แล้วก็ธรรมชาติ ซึ่งที่กูได้ไปนำกับทางครูอาจารย์เนาะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเว้าเรื่องการมาทัศนะแล้วก็ไปท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวดังๆ ของหลวงพระบางนะ บ่ว่าจะเป็นน้ำตกตาด อุทยานตกตาดกวางสี หรือว่าจะเป็นการใส่บาตรตอนเช้านะ ใส่บาตรตอนเช้า ใส่บาตรข้าวเหนียวนะ อยู่ที่วัดแสนสุขารามเนาะ บอกเลยว่าการใส่บาตรครั้งนี้ก็เฮ็ดให้หลายๆ คนหลายๆ ท่านนั้นประทับใจเนาะ เพราะว่าเป็นการใส่บาตรที่มีบรรดาพระภิกขุสงฆ์สามเณรเนาะ มาร่วมบิณฑบาตนี่หลายกว่า 600-700 แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการลงไปนั่งเฮือ ล่องเฮือเนาะ ชมวิวในแม่น้ำของอยู่ที่หลวงพระบางเนาะ เบิ่งทัศนียภาพต่างๆ หลวงพระบาง บ่ว่าจะเป็นตะเว็นตกดิน หรือว่าเบิ่งวิถีชีวิตของบรรดาพ่อแม่ประชาชนอยู่แคมน้ำของเนาะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ว่าได้เกิดขึ้นในช่วงนั้น และกูดเองก็เป็นคนที่คอยบันทึกภาพ แต่ถามว่า เอ๊ะ เป็นหยังกูดจึงได้มาร่วมในการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ หรือว่าได้มีการมาเฮ็ดเวียกช่วยในขบวนของบรรดาพระอาจารย์ แล้วก็นิสิตปริญญาเอกปริญญาโทของ มมร. นี้ โดยในช่วงปีที่ผ่านมานะ กูดเองก็ได้มีโอกาสไปร่วมทัศนะ หรือว่าแลกเปลี่ยนไปเข้าในโครงการหนึ่งโครงการเนาะ เกี่ยวกับว่าเรื่องสื่อของพุทธศาสนา อยู่ที่ มมร. หรือว่ามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชเนาะ วิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน จังหวัดขอนแก่นนะทุกคนเนาะ ในช่วงปีที่ผ่านมา ก็เลยว่าเฮ็ดให้มาฮู้จักกับทางพระอาจารย์ธรรมา พิสมัยเนาะ เพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกตื่มครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะ ที่ว่าได้มีความมักฮัก แล้วก็มีความกรุณา เมตตากรุณา แล้วก็ดีต่อกับกูดเนาะ ว่าเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็เลยว่าติดต่อมาให้กูดมาช่วยในการบันทึกภาพกิจกรรมต่างๆ เนาะ เป็นทางรูปแล้วก็ทางวิดีโอ บอกเลยว่าก็เป็นบุญของกูดก็ว่าแม่นเนาะ ที่ว่าได้มีโอกาสได้ฮับใช้เพิ่น แล้วก็นอกจากนั้นทางบรรดาครูอาจารย์ แล้วก็ทางบรรดาพระอาจารย์เพิ่นก็ได้มีการไปเยี่ยมยามเนาะ อยู่ที่วัดผาโอเนาะ แขวงหลวงพระบาง ซึ่งว่าเป็น หนึ่งวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นวัดที่คอยศิษย์สอนให้ความรู้แก่บรรดาภิกขุสงฆ์สามเณร อยู่ในภาคเหนือหลวงพระบาง บอกเลยว่าเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในภาคเหนือของลาวก็ว่าแม่นเนาะ เพราะว่าเป็นทางวัด แล้วก็เป็นทางโรงเรียนของอันพระภิกขุสงฆ์ในการศึกษาฮ่ำเฮียนนั่นเองนะทุกคนเนาะ และถามว่าเรื่องราวที่ว่ามีผู้ให้ที่พักอยู่ในกรุงเทพมหานครนั้นเป็นไปเป็นมาแนวใด อันนี้กูดเองก็เล่าคร่าวๆ เนาะ ก็จะเริ่มเข้าเรื่องเอาละทุกคนเนาะ เริ่มเข้าเรื่องเลยดีกว่า ซึ่งว่าอยู่ในขบวนดังกล่าวเนาะ ก็จะมีพระครูอยู่รูปหนึ่งเนาะ ที่ได้ร่วมขบวนเนาะ ซึ่งเพิ่นก็มาจากวัดชื่อดังอีกหนึ่งวัดหนึ่งอยู่ที่ทางกรุงเทพมหานครเนาะ นั่นก็คือวัดปทุมวนารามเนาะ ราชวรวิหารนั่นเองเนาะทุกคน แล้วเป็นหนึ่งวัดที่ตามที่กูดได้ฮู้มาก็คือเป็นวัดที่ตั้งอยู่ศูนย์กลางของทางกรุงเทพมหานครก็เลย แล้วก็เป็นวัดป่าวัดเดียวอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารนี่ก็เป็นหนึ่งในวัดที่ได้มีการประดิษฐานของทางพระเสริม พระแสง พระสายเนาะ ที่ว่าประดิษฐานอยู่ที่วัดปทุมแห่งนี้ ที่มาจากทางลาวนั่นเองนะทุกคนเนาะ ตามที่กูดฮู้มา แล้วก็กูดเองก็ได้มีโอกาสได้มาฮู้จักกับทางพระครูวิจิตรสรพานเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เป็นพระที่ได้มาร่วมขบวนในการทัศนศึกษาครั้งนี้เช่นเดียวกัน และตอนที่เจอกันแรกๆ นะ กูดเองก็ได้มีโอกาสเว้าจากับเพิ่นนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าเบื้องต้นก็เป็นการเว้าจาลมกันโดยทั่วไปหั้นแหละเนาะ ผู้ที่บ่เคยพบกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็จึงค่อยมีการถามรายละเอียดข้อมูลของซึ่งกันและกันเนาะ เผอิญก็ลมกันรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเข้าคอ แล้วก็มีหลายๆ เรื่องหลายๆ อย่างที่ค่อนข้างที่จะคล้ายๆ กัน แล้วก็คือกัน แล้วก็สุดท้ายก็ได้มีการมาถามไถ่ถึงอายุอานามนะทุกคนเนาะ หากว่ากูดเว้าไปนี่ เชื่อว่าบางคนก็อาจจะบ่เชื่อ บางคนก็อาจจะเชื่อเนาะ ซึ่งก็มีการไถ่ถามอายุกันนะ ซึ่งว่ากูดเองก็ในปีนี้ก็ 32 ปี เผอิญว่าอายุของกูดกับทางพระครูวิจิตรสรพานนี่นะส่ำกันเนาะ หลังจากที่ส่ำกันแล้ว หลังจากตอนนั้นก็บ่ได้มีหยังหลายดอกเนาะ ก็ลมกัน หรือว่าเว้าจาโอ้ลมกันปกติ แลกเปลี่ยนเว้าเรื่องการฮ่ำการเฮียนอยู่ทางพุ้นเป็นจั่งใดแด่ แล้วก็เหตุบ้านการเมืองทางพุ้นเด้เป็นแนวใดเนาะ สภาพการต่างๆ ก็โอ้ลมกันไปเนาะ เพราะตามที่ฮู้มาทางพระครูวิจิตรสรพานเพิ่นก็เป็นหนึ่งในคนท้องถิ่นเนาะ หรือว่ามีบ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น แต่ว่าเพิ่นนั้นได้มีการบวชตั้งแต่ตอนอายุ 13 ปีเนาะ จนมาถึงปัจจุบัน แล้วก็เพิ่นก็ได้ไปอยู่ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารเนาะ ซึ่งเป็นหนึ่งวัดที่อยู่ในกลางเมืองของทางกรุงเทพมหานคร อันนั้นก็ถือว่าเป็นหลังจากที่ฮู้จักกันเนาะ แล้วก็จนมาฮอดมื้อที่ทางขบวนจะได้กลับที่ขอนแก่นเนาะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปกราบไหว้พระอยู่ที่วัดวิสุน วัดวิสุน หรือว่าหลายๆ คนฮู้ก็คืออยู่ที่วัดพระธาตุหมากโม อยู่แขวงหลวงพระบางเนาะ ก็มีการไปไหว้พระสูตรมนต์อยู่ที่อารามวัดวิสุนนั้น แล้วก็ในขณะที่จะออกไปนั่นเองก็ถือว่าทางพระครูวิจิตรสรพานเนาะ เพิ่นก็ได้มีการนิมนต์ให้ทางพระอาจารย์ธรรมาพิสมัยเนาะ ให้มีการมามัดแขนเฮียกเสี่ยว หรือว่าเอิ้นเสี่ยว ซึ่งกู๊ดเองก็ยังงงๆ อยู่ตอนนั้นเนาะ เพิ่นได้เอิ้นไปเอิ้นเฮียกเสี่ยว เพราะว่าโดยที่ว่าเฮาก็เป็นอีกตึมคนหนึ่งเนาะ ที่หากรู้จักกันว่าซี้ซะเนาะ แล้วก็อาจจะบ่ได้ฮู้นิสัยกันเรื่องถ่องแท้เรื่องต่างๆ แต่ว่าเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ถือว่าแสดงให้เห็นถึงให้การช่วยเหลือ หรือว่าฮักแพงกันเนาะ ฮักแพงซึ่งกันและกัน ก็เลยว่าให้ทางพระอาจารย์เนาะ ธรรมาพิสมัยนี้ได้มามัดแขนเฮียกเสี่ยวทำอิด กู๊ดเองก็ยังงงว่ามัดแขนเฮียกเสี่ยวนี่เป็นหยังจึงต้องมัดเนาะ เพราะว่าอันนั้นเพิ่นก็เป็นพระ เป็นพระครู ซึ่งเฮาก็เป็นสามัญชนทั่วไปเนาะ ประชาชนทั่วไป หรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาจั่งซี้ จะไปเป็นเฮียกเสี่ยวกับทางพระครูได้จั่งใดซี้นะเนาะ เฮาก็คิดในใจตอนนั้น แต่สุดท้ายแล้วเนาะ ก็เพิ่นก็ได้มีการมัดแขน เพราะว่าเป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่ได้ปฏิบัติกันมาแต่โดนนาน ตามที่กู๊ดฮู้มาก็คือทางภาคอีสานเนาะ ส่วนใหญ่เวลาที่ฮู้จักฮักแพงกันแล้วเนาะ ว่าจะเป็นหมู่เป็นคู่กันแล้ว แต่ว่าอยากให้เป็นหมู่เป็นคู่กัน ฮักแพงกันยิ่งไปเลิกเซิงกว่านั้น จนถึงขั้นแบบว่าต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือกันได้ซึ่งกันและกัน หมายความว่าเวลาเดือดร้อนว่าหยังต่างๆ ก็สามารถที่จะช่วยกันได้เนาะ ตามแต่ละกรณีที่หนักเบาก็แล้วแต่เนาะ แต่สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้ตลอดไปจั่งซี้นะ ก็ต้องมีการมามัดแขนเฮียกเสี่ยว บอกเลยว่าเป็นบุญของกู๊ดก็ว่าแม่นเนาะ ที่ได้มาฮู้จักกับทางพระครูวิจิตรสรพานเพิ่น แล้วก็เพิ่นเองก็ได้มีการโอ้ลมกับกู๊ดเนาะ บอกว่าคันถ้าว่านี่ล่ะเนาะ หากว่ามีโอกาสไปที่กรุงเทพมหานครนะ ก็คือบ่ต้องย้านเลยเนาะที่พัก <laughs> ก็คือไปนอนที่วัดได้เช่นเดียวกันนะทุกคนเนาะ เพิ่นบอกให้ไปนอนอยู่ที่วัดเลยเนาะ ไปนอนอยู่ที่วัดประทุมเนาะ วนารามราชวรวิหาร ซึ่งว่าเพิ่นว่าเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในใจกลางของกรุงเทพมหานครนะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าอยู่วัดหั้นน่ะก็จะรอบรวมไปด้วยห้างดังๆ ของทางกรุงเทพมหานคร แล้วของประเทศไทยกันเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ จะมีห้างสยามพารากอนนะ วัดที่ว่าอยู่ตรงกลาง อยู่ศูนย์กลางของกรุงเทพมหานครเนาะ เป็นวัดป่ากลางเมืองวัดเดียวเท่านั้นนะทุกคนเนาะ บอกเลยว่าก็เป็นสิ่งที่กู๊ดก็ค่อนข้างตื่นเต้นหลาย แล้วก็กู๊ดเองก็ฮู้แล้วแหละเนาะ คันถ้าว่ามีมื้อใดมื้อหนึ่งที่ได้ไปทางกรุงเทพมหานคร ก็อย่างน้อยก็มีที่พัก <laughs> มีที่เพิ่งแล้วซี้นะเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีหลาย แล้วก็เฮ็ดให้กู๊ดรู้สึกแบบว่าบ่ฮู้จะสรรหาคำใดมาเว้านอกจากคำว่าขอบคุณ แล้วก็ขอบใจเนาะ ที่ว่าได้มี เขาเอิ้นว่าได้มามัดแขนเฮียกเสี่ยวกับทางกู๊ดนั่นเองเนาะ โดยเฉพาะก็แม่นพระครูวิจิตรสรพานนะ แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าคันถ้ามีโอกาสไปกรุงเทพมหานคร ກະຖືວ່າບໍ່ຍາກເນາະ ที่พักกะสามารถไปพักอาศัยอยู่กับเพิ่นได้นั่นเองเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้กูดได้ฮู้เนาะว่าก่อนที่จะไปกรุงเทพมหานครต้องไปทางใดกันแด่ อันนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลมาจากทางพระครูวิจิตรสรภาสเนาะ ก็คือจะมีการคิดไล่ค่าเฉลี่ย ค่าเดินทาง ค่าใช้จ่ายต่างๆ เพราะว่าคันถ้าว่าเฮาไปเนาะ มาเรื่องที่พักนี่นะ อยู่ทางกรุงเทพมหานครเนาะ เพิ่นก็บอกว่าค่อนข้างที่จะราคาค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนึง บางคืนก็ประมาณ 1,000 2,000 3,000 4,000 พู้นแหละ กะสำหรับกูดเองกะรู้สึกว่ามันกะสูงแท้ๆ เนาะ ถ้าว่าเทียบใส่เงินกีบเงินลาวของพวกเฮา เพราะปัจจุบันเงินกีบก็ค่อนข้างที่จะ เอิ้นว่าตกเนาะ เรทตกว่าซี้ซะเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ค่าใช้จ่ายแน่นอนเนาะ มันก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้น ฉะนั้นการที่จะไปไสมาไส หรือว่าไปที่กรุงเทพมหานคร ก็ค่อนข้างที่จะต้องได้คิดละเอียดมันรอบคอบนั่นเองนะทุกคนเนาะ แต่เพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องเป็นห่วงเนาะ ให้คิดไล่แต่เฉพาะค่าเดินทาง ค่ากินต่างๆ ส่วนที่อยู่ไปพักอยู่วัด <laughs> เนาะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครเนาะ ก็เป็นสิ่งที่กูดเองก็ต้องขอขอบใจมาอีกตื่มครั้งหนึ่งเนาะ ก็คือเพิ่นว่าสามารถที่จะไปที่ด่าน แล้วก็ไปขึ้นเครื่องที่อุดร แล้วก็ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ ที่จริงสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ กูดเองก็เคยไปประมาณสองครั้งแล้วเนาะ โอ้ บอกเลยว่าเป็นสนามบินที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ แต่ว่าก่อนที่กูดไปนั้น กูดบ่ได้ไปที่กรุงเทพเนาะ ไปจังหวัดอื่นนะ โดยเฉพาะก็ไปที่นครราชสีมาจั่งซี้เนาะ ก็คือไปลงหั้นแล้วก็ขี่รถต่อไปอีกเนาะทุกคนเนาะ และนี่แหละก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ความประทับใจที่เกิดขึ้นเพียงแต่บ่จักมื้อเท่านั้น แต่ว่าเฮ็ดให้กูดรู้สึกว่ายังคงประทับใจ แล้วก็ยังคงคิดฮอดคิดถึงเนาะ กับเหตุการณ์ที่กูดได้ หรือว่าประสบการณ์ที่กูดได้ต้อนรับทางบรรดาพระอาจารย์ แล้วก็นิสิตปริญญาเอกปริญญาโท ที่มาเที่ยวหลวงพระบาง แล้วก็มีการเว้าจาซึ่งกันและกันเนาะ ปานกับเป็นบ้านอ้ายเมืองน้อง บ้านพี่เมืองน้องเช่นเดียวกันเนาะ เพราะว่าทุกๆ ท่านที่มานี่ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็การเว้าจาเรื่องต่างๆ ก็เป็นกันเองเนาะ ก็ตามที่กูดได้บอกหั้นแหละเนาะ เอาละ ถือว่าคลิปนี้ก็ถือว่าจบลงไปเท่านี้เนาะ ไผที่ว่ามีข้อมูลอิหยัง หรือว่าต้องการอยากแลกเปลี่ยนหยัง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะ หากว่าสิ่งใดที่กูดเว้าไปก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกๆ คนกันแล้วกันเนาะ สำหรับมื้อนี้กูดเองก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆ ที่ช่องบ่าวเมืองหลวง สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนเนาะ สบายดี สวัสดีครับ